สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภารัตน์วังศรีคูณนะคะ คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยมูลนิธิพยาบาลศาสตร์ บวกกับเครือข่ายนะคะ โรงพยาบาลเชียงดาว และคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ วันนี้เรามาทำกิจกรรมดีๆกันค่ะ เรามาจัดโครงการนะคะ เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จย่านะคะ วันนี้เรามาทำโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการสอนช่วยฟื้นคืนชีพ และการใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจเครื่อง เอ อี ดี นะคะค่ะวันนี้เนี่ยเรานำทีมทั้งอาจารย์ ทั้งพยาบาล ทั้งบุคลากรนักศึกษานะคะ เรามาตรวจรักษาโรคเบื้องต้นด้วย แล้วเราก็มาสอนการดูแลสุขภาพให้นักเรียนที่นี่ด้วยนะคะ
ชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์วิสุทธานนท์จากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ครับก็มีฝนตกปรอยๆนะครับ ก่อนจะถึงโรงเรียนเนี่ยนะเส้นทางก็ลำบากพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราต้องมีการออกหน่วยบริการนะครับให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดารซึ่งเขาจะเป็นกลุ่มคนที่มีข้อจำกัดในเรื่องของการเข้าถึงบริการนะครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่ปัญหาการเจ็บป่วยนะครับ ก็จะมาด้วยเรื่องของโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจ โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะครับ แล้วก็โรคเกี่ยวกับระบบโครงร่างกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่เองนะครับก็มีอาชีพเกษตรกรนะครับ อาชีพเขาก็จะมีความเสี่ยง
ค่ะที่นี่มีนักเรียนอยู่ แปดสิบสี่ คน มีอสมอยู่ สิบสอง คนนะคะ แล้วก็คุณครูทุกคนมาร่วมเรียนรู้ด้วยกันค่ะ โดยเฉพาะกิจกรรมการสอน ซี พี อาร์ และ เอ อี ดี นะคะ เรามีทั้งวัดประเมินผลทั้งก่อนเข้าร่วมและหลังเข้าร่วมนะคะ ก็ความรู้และทักษะของหลายๆคนเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากมายนะคะ ทั้งอสม ทั้งนักเรียนนะคะ ทั้งชั้นป ห้า ป หก เขาบอกว่าก่อนเรียนไม่รู้จักว่า ซี พี อาร์ คืออะไร ทำไม่เป็นเครื่อง เอ อี ดี ไม่รู้จะใช้อย่างไร หลังเข้าโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการแล้ว หลายเสียงบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขามั่นใจมากขึ้น และเขารู้ละว่าถ้ามีภาวะฉุกเฉินจะต้องทำอย่างไรก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันดาบตำรวจหญิงธิดาวรรณชัยเมืองใจ ทำหน้าที่ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองแขม หมู่ สิบเอ็ด ตำบลเมืองน่า อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ดิฉันก็มีความรู้สึกซาบซึ้งที่มีโครงการดีๆ มาสู่โรงเรียนและชุมชนบ้านหนองแขมแห่งนี้ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ชุมชนบ้านหนองแขมแห่งนี้อยู่ห่างจากโรงพยาบาลเชียงดาวประมาณ สามสิบ กว่ากิโล การช่วยเหลือผู้ป่วยเบื้องต้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะสามารถช่วยชีวิตคนได้ปลอดภัยก่อนที่จะไปถึงมือของคุณหมอ
ในการจัดกิจกรรมวันนี้นะคะ เราได้การสนับสนุนจากทั้งสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยที่สนับสนุนงบประมาณนะคะ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มูลนิธิพยาบาลศาสตร์ สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย โรงพยาบาลเชียงดาวนะคะ คณะแพทยศาสตร์ รวมทั้งเครือข่ายมากมาย และบุคลากรในพื้นที่นะคะ เราจะไม่สามารถจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ได้เลย ถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือจากครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองแขม รวมทั้งประชาชนอสมผู้ที่เข้ามาเป็นล่ามทั้งหมดนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็เรายินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่มีโอกาสได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ และคณะพยาบาลศาสตร์พร้อมที่จะจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้เพื่อสังคมต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ